และผมกลับมากับเพลงนี้ฮะมันเข้ากับแบบ คนในยุคในสมัยนี้มากๆเลยนะครับจะหาคนดีอย่างผมเนี่ยยากพอสมควรนะครับ แต่อย่าไปเทียบกับต่อเต่านะฮะต่อเต่านี้แบบ สวัสดีครับสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับผมมาดู Studio ครับบางคนอาจจะจำไม่ได้ว่าเฮ้ยใครวะเนี่ยแมลงปอมาจากไหน <laughs> ไม่ใช่แมลงปอครับผมผมมาดู Studio นั่นเองครับ <laughs> โอ้ยห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะครับผม <laughs> บางคนอาจจะจำไม่ได้ครับโอเคไม่ใส่ก็ไม่ใส่นะครับผมเอาละครับผมใน อี พี นี้ผมได้กลับมานะฮะหลังจากที่ผมห่างหายการ reaction เพลงไปหลายเดือนพอสมควรนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรและผมกลับมากับเพลงนี้ฮะมันเข้ากับแบบ คนในยุคในสมัยนี้มากๆเลยนะครับจะหาคนดีอย่างผมเนี่ยยากพอสมควรนะครับ แต่อย่าไปเทียบกับต่อเต่านะฮะต่อเต่านี้แบบเฮ้ยอย่าให้พูดเลยครับผมอย่างนั้นแหละฮะดูเอาแล้วกันครับผม ไม่ได้พาดพิงนะฮะเอาละครับผมเพลงนี้ครับที่ผมจะมา reaction นะครับคือเพลงปะเมียสองนั่นเองครับของน้องเมยูนานั่นเองครับบางคนอาจจะไม่รู้จักน้องเมยูนาหรือบางคนอาจจะรู้จักนะฮะน้องเมยูนานี่เป็นคนที่เสียงดีเสียงเพราะนะครับจากค่ายยูนา Studio มีไอเธอเป็นคนดูแลนะครับและ featuring กันกับน้อง Youd salavan ซึ่งเป็นนักร้องที่มาแรงอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกันครับสองศิลปินนี้เป็นศิลปินจากสปปลาวนั่นเองครับแต่คุณภาพนี่ครับแก้วครับเอาละครับผู้เป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับก่อนที่จะไปฟังฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อให้ได้หมื่น Subscribe แน่จะขี้ทีหลายนะครับผม <laughs> อ่าถ้าไม่ขี้ถี่นะครับผมอุ้ยถ้ายังรักกันนะฮะก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่นะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันครับปะเมียสอง ไป มาน้องเมย์ Youd salavan มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดนตรี
พอแล้วคนที่น้องมัก พอแล้วคนที่ถึกใจ หน้าตาแบบอ้ายสเปคน้องสเปคน้องเลย
แน่นบอ
แนมไปอ้ายสบสายตา แสดงว่ามีใจแท้เลย โอฟ้าเอ๋ยคือผมลิขิต แต่ฟ้าก็ส่งอ้ายมาพร้อมติด เมียอ้ายมาหนึ่งคน น้องต้องทนขัดใจตัวเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ง อุ้มลูกปลูกเต้า น้องก็เอาบ่ยำเก่ง ว่าแต่อ้ายเอง สิว่าจังได้
เมื่อวานจังไดจ้า
สองเฮาฮักกันแต่เมียอ้ายนั้นกีดกัน เฮาสองปะเมียมาอยู่กับน้องแต่งงานกับน้องเถิดนะคนดี
ใช่แล้ว ได้
หากอ้ายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี
ว่าเป็นอย่างจ้า
ถ้าปะยีบมาทันทีหัวใจน้องนี้เป็นของอ้ายเสมอ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
ให้ป๋าเมียไอ้กะป๋าบ่ได้ ให้ป๋าเมียไอ้กะป๋าบ่ได้แม่ซ้ำไว้น้องนั้นดีทั้งสองอยากให้เจ้าสองคนเป็นดองอยากให้เจ้าเอิญเอ่ยเอิญน้องคงสุขสมปองหัวใจอ้าย นี้ ละยาว่าสันว่าสีว่าอายบ่ดีคิดมีเมียสองบ่ได้หลายใจแต่หลายคนเหียกห้อง
เฮ้ย
เหียกห้องโอ้ยเหียกห้องเหียกห้องอยากได้อายน่ะละไปเป็นผัวบ่ได้คิดสัวแต่หัวใจต้องการวันแม่ตาหวานสองคนเข้าใจอยากมีเมียหลายมันผิดบ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มัน ผิดบ
แต่ฟ้าก็ส่งอ้ายมาพร้อมติดเมียอ้ายมาหนึ่งคน
่
โอ้โห
น้องต้องทนขัดใจตัวเอ
เฮ้ย
ง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้มลูกปลูกเต้าน้องก็เอาบ่ยำเก่งว่าแต่อ้ายเองสิว่าจึงได้ สองเฮาฮักกันแต่เมียนั้นกีดกันเฮาสองปะเมียมาอยู่กับน้องแต่งงานกับน้องเถิดนะคนดี
เฮ้ย โอ้โห เพลง
หากอ้ายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าปะยีบมาทันทีหัวใจน้องนี้เป็นของอ้ายเสมอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีหน้านะครับมันดังอย่างนี้นี่เองฮะโอ้โหเนื้อเพลงที่มัน โอ้ยอดจริงๆ เฮ้ย
สองเฮาฮักกันแต่เมียนั้นกีดกันเฮาสองปะเมียมาอยู่กับน้องแต่งงานกับน้องเถิดนะคนดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้
หากอ้ายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี
โอ้ย
ถ้าปะยีบมาทันทีหัวใจน้องนี้เป็นของอ้ายเสมอ
มวนหลาย
ละยาว่าสันว่าสีว่าอายบ่ดีคิดมีเมียสองบ่ได้หลายใจแต่หลายคนเหียกห้อง
มาสิ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
เหียกห้องโอ้ยเหียกห้องเหียกห้องอยากได้อายน่ะละไปเป็นผัวบ่ได้คิดสัวแต่หัวใจต้องการวันแม่ตาหวานสองคนเข้าใจอยากมีเมียหลายมันผิดบ่ มัน ผิ
โอ้ย่
ดบ
ยอดจริงๆเลยครับผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดจริงๆครับผมโอ้โหจบไปแล้วครับผมกับเพลงปะเมียสองอือหือ คือ เนื้อเพลงเนี่ยก็ยังสื่อว่าแบบมันปะไม่ได้อะอย่าให้มันปะมันกระปะไม่ได้ดอกเอาสองในบออะไรประมาณนี้ มันเป็นเพลงหยิกแกมหยอกนะครับมันเป็นแบบเพลงแบบเฮ้ยสนุกสนุกนะฮะอย่าไปซีเรียสมากนะครับผมก็คิดว่าทุกคนก็มีศีลธรรมอยู่ในใจแล้วก็เพลงนี้เขาก็ไม่ได้สื่ออะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ยังชอบเนื้อเพลงแล้วก็ชอบดนตรีชอบการสื่อออกมานะครับและน้องเขาก็มี เอ็ม วี ด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามน้องเขาด้วยไปดูน้องเขาด้วยนะครับผมไปชมน้องเขาด้วยที่ช่องของน้องเขาเองนะครับผมผมจะปักลิงก์ไว้นะครับยังไงก็ขอฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดีเพราะลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบายพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวทางกัมพูชาแล้วก็พี่น้องต่างประเทศเด้อ